สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนพูดซะอยากเห็นสรยุทธประกาศเรื่องมือถือไว้แบบนี้หากวันหนึ่งเป็นอะไรไปในอินสตาแกรมของพิธีกรชื่อดังไบรท์พิชยทันจันทร์พุทธโพสต์คลิปวิดีโอจากรายการเรื่องเล่าเช้านี้คลิปช่วงที่สรยุทธสุทัศนจินดาได้พูดถึงประเด็นเรื่องข้อมูลโทรศัพท์ที่ว่าเกิดพี่เป็นอะไรไปข้อมูลในมือถือของพี่มันต้องเป็นความลับที่จบไปพร้อมกับพี่ถูกไหมไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นพี่ก็ไม่อยากให้ใครเอาข้อมูลในมือถือจะมีหรือไม่มีอะไรมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวมากๆนี่ผมบอกก่อนเลยนะถ้าผมถูกฆาตกรรมหรือเป็นอะไรไปไม่ต้องเอามือถือของผมไปคลี่คลายปริศนาอะไรนะอันนี้เป็นความรู้สึกแบบของผมนะพร้อมกันนั้นไบรท์ยังได้เขียนข้อความเอาไว้อีกด้วยว่าถ้าผมเป็นอะไรไปไม่ต้องเอามือถือผมไปคลี่คลายปริศนาอะไรนะพี่ยุทธกล่าวแฮชแท็กเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ